มากินไอศครีมโฮมเมดที่เยาวราชอะ อะไรนะเปรี้ยวหวานมันเค็มรสโคตรโคตรรส <laughs> มากินไอศครีมโฮมเมดที่เยาวราช เปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสจริงๆ ส้มตำนะคะ สุดบังคับมาลองค่ะทุกคนหนึ่งสองสาม อืม ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ย่านเยาวราชนะคะ ที่ซอยเจริญกรุง สิบสี่ นั่นเองนะคะ ทุกคนเข้ามาในซอยนิดนึง มันจะมีร้านไอศครีมแบบเอาว่าลับอยู่นะ คือมันเป็นแบบร้านเล็กๆกับทุกคน คือต้องตาดีนิดนึง ชื่อว่าร้าน JING JING ICE CREAM BAR นะคะ เป็นร้านลับแต่บอกเลยว่ารสชาติเด็ดมาก เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะไป ตอนนี้ค่ะทุกคนเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วก็ได้เจอกับพี่เจ้าของร้านพี่ปูสวัสดีค่ะ วันนี้อยากมาลองชิมไอศครีมค่ะพี่ปู เป็นคนที่ชอบชิมทุกรสเลย <laughs> ชิมได้เลยใช่ไหมคะนะโอเคแล้วขอรสเขาเรียกว่า original กันละกันรสที่ออนชอบที่สุดขอชิมวานิลาก่อนได้ไหมคะ เวลาไปร้านไหนทุกคนออนชอบชิมวานิลาก่อนเพราะมันเป็นเหมือนตัวแบบตัดสินของออนอะว่าแบบเอ้ยร้านนี้เป็นยังไง นี่ขอดมก่อน นี่ให้ดูก่อนมันจะมีความแบบเม็ดอย่างนี้นะคะ คือแบบฝักวานิลาชัวร์ๆ หอมแบบวานิลาแบบเด่นมากเลยอะมาขอไล่รสเลยค่ะพี่รสไหนที่คนกินเยอะๆเหรอคะ
ก็จะเป็นชีสพายค่ะบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตค่ะ
อ่าชีสพาย
แล้วก็กะทิค่ะ
เอาชีสพายก่อนก็ได้ค่ะ อืมหอมชีสมากอันนี้ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกะทิค่ะ ถ้าชอบทานกาแฟก็จะเสิร์ฟคู่กับช็อตกาแฟเป็น
อ๋อเห็นมันเป็นอะโวคาโต้ใช่ไหมคะนี่ทำการบ้านมานะคะเราดูในเว็บมา อืมกะทิเข้มข้นมากเลย ชอบแบบเชอร์เบตดีกว่า อันนี้ค่ะพี่ mix berry sherbet ดีกว่า คือแบบไอศครีมสีสันเขาแบบแปลกมากทุกคน อืมอันนี้อันนี้คือเหมือนเบอร์รี่คั้นแบบสดๆมาให้กิน ลองรสไหนก่อนเลยโอ้ช็อกโกแลตค่ะพี่ค่ะพี่ปูฮะ อันนี้มีความแบบเจลาโต้มากเลยอ่ะ มีความเนื้อเหนียวเนาะนี่นะคะช็อกโกแลต อืมเข้มข้น มีความแบบเข้มข้นมากทุกคน เอาวิส้มขิงซอเบ
ตัวนี้จะเป็นไอติมส้มผสมขิงอะค่ะ จะมีความเผ็ดเผ็ดขิง
ไหนลองชิม อืมอืมกลิ่นที่ชัดคือขิง กลิ่นขิงแรงมากแล้วก็มีแบบส้มปลายแต่ว่าคนที่แบบกลัวว่าขิงแบบจะเผ็ดอ่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเหมือนมันมีส้มทำให้รสชาติมัน soft ลงอร่อย
เห็นว่าพี่เขามีไอติมแบบว่าผสมแบบว่าแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อุ้ยมีไอติมผสมแอลกอฮอล์ด้วยเหรอคะ
ใช่
อุ้ยขอลองหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่สองตัวค่ะ มี White Russian กับ rum raisin ค่ะ
ไวเลเชียนคืออะไร
White Russian ค่ะ จะเป็นอ่าเหล้าคารัวกับเนยวอดก้าค่ะ ผสมกัน อันนี้เป็น rum raisin ก่อนนะคะ
อันนี้นะคะเป็นแอลกอฮอล์นะ rum raisin นะคะกินแล้วเมาไหมคะพี่
ไม่น่าจะ
อืมไม่น่าเมา ไม่ขมมากนะแต่ว่าได้กลิ่นอะคือกลิ่นอะพุ่งเลยแต่ว่าก็จะมีแบบ หวานปลายอะค่ะทุกคนไม่ขมแล้วก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์แต่อร่อยอร่อยกินได้ นี่ขนาดไม่ใช่สายนี้นะเนี่ยยังรู้สึกว่ากินได้กินง่ายเลยอะ
อันนี้เป็น White Russian ค่ะ
อันนี้ White Russian นะคะ
ที่เป็นวอดก้ากับคารัวค่ะ
วอดก้าคารัวนี่มันคือ
คารัวคืออันนี้
อ๋ออันนี้
ยี่ห้อ
ใช่
เป็นเหล้าแบบกาแฟแล้วก็ใส่นมด้วย
เด็กกินได้ไหมครับพี่
ไม่ได้
ไม่ได้นะขอเตือนหน่อย
เด็กกินไม่ได้นะคะอายุมากกว่าสิบแปดปีค่อยกินค่ะ อุ้ยชอบ White Russian อะรสชาติคือนุ่มมากเลยอะ
ตอนนี้มีวอดก้ายาคูอีกตัวหนึง
อ้าววอดก้ายาคูปกติเคยกินแต่รสยาคูอันนี้ผสมวอดก้านะคะแบบ exclusive ปะ อืม กลิ่นวอดก้า ขึ้นแบบอืมอร่อยมากเลยค่ะพี่ไหนขอแนะนำอีกสักรสได้ไหมคะ
อันนี้ละกันค่ะไม่ได้ทำบ่อยแต่ว่าก็จะเป็น
อ๋อ ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ
รสที่ลูกค้าแบบเหมือนมาถามถึงบ่อยๆ อันนี้จะเป็นแบบ milky ginger ค่ะ จะเป็นไอติมรสขิงแต่ว่าเป็น base นม
เอ้ยรสขิงเบดนมนี่มีความเข้ากับชื่อร้านอยู่นะแบบมีความจีนๆแล้วก็มีนม อันนี้คือ Milky Ginger นะคะ อืม เวลาที่แบบมันมีขิงเนี้ยขิงจะชัดมากเลยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะมีความ soft ของนมลงมาอีก โอเคเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่
เป็นไอติมส้มตำค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวโพดแล้วก็ประกอบ
ไอศครีมส้ม ไอศครีมส้มตำเสิร์ฟคู่กับข้าวโพดและปลากรอบนะคะอันนี้คือเมนู of the month ใช่ไหมคะประจำเดือนมีนาคมนี้
ใช่ ใช่
อีกรสหนึ่งนะคะทุกคนอันนี้คือรสอะไรคะ
น้ำจิ้มถั่วตัดค่ะเสิร์ฟกับปลาหมึกเส้น
คือเป็นไอศครีมถั่วตัดแล้วก็มีน้ำจิ้มถั่วตัดอ๋อ
คือเหมือนถั่วตัดที่เอาไว้จิ้มกับปลาหมึกอะค่ะแล้วเอามาทำเป็นไอศครีมแล้วก็เวลาเสิร์ฟเนี่ยก็จะมีอ่าปลาหมึกเส้นเสิร์ฟรอบ
อ๋อเข้าใจแล้ว เฮ้ยเท่มากอันนี้เท่มากแต่ว่าอันนี้คือวันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะก็วันนี้นะคะเราก็จะได้ชิมรสนี้ค่ะทุกคนเป็นไอศครีมส้มตำนะคะกับข้าวโพดแล้วก็ปลากรอบแล้วก็ขออีกสักอย่างหนึ่งได้ไหมเอาหวานหวานมาอีกอันหนึ่งได้ไหม
ๆใช่ค่ะ
ได้เลยเลือกเลยให้เลือกอีกสองสกู๊ปอ่ะเผื่อ
นะ เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
เออเลือกหมายถึงว่าอีกสองสกู๊ปให้พี่เขาตักขึ้นไปกินข้างบนอ่า
อ่าได้เอาอะไรดี
กินข้าวต้องกินหวาน
โฟร์กับ root beer
float กับ root beer
ดีไหมคะ
ดีมากเลยค่ะพี่โอ้โห
ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นอะไรบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตไหมคะ
อีกตัวหนึ่งเป็น บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตไหมเรามีความทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งซ่าแล้วก็ทั้งแซ่บแซ่บ
เอออ่ะไป
ครบโอเคค่ะพี่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องไปรอข้างบนนะคะขอบคุณค่ะพี่ปู
ได้ค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเราไปรอข้างบนกันพาไปทัวร์ร้านด้วยว่าร้านเขาสวยมากทุกคนมีความแบบจีนมันมาตามมาดีกว่า ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมขึ้นมาชั้นสองแล้วนี่ให้ดูก่อนเฮ้ยคือมีความแบบจีน modern อันเนี้ยรู้สึกได้เลยสไตล์แล้วก็สาวๆต้องชอบมากเพราะอะไรปะทุกคนดู มันมีความกระจกนะคะ เราสามารถถ่ายรูปได้แบบเอ้ยเลิศมากนี่คือโต๊ะโต๊ะเป็นแบบม้าหินอ่อนม้า ม้าหินโต๊ะหินอ่อนมันคือโต๊ะหินอ่อนนะคะอ่ะแล้วก็มีไฟต่างๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะจะให้ดูธีมการแต่งกายวันนี้ก่อนมีความเขียวเข้ากับร้าน ตอนนี้นะคะเมนู Special of มีนาก็อยู่กับออนแล้วนะคะก็คือส้มตำนะคะมีความแบบประกอบประกอบกับข้าวโพดนะคะ ขอชิมไอติมอย่างเดียวก่อนนะ เฮ้ยจำได้เลยอะรู้สึกได้ถึงพริกอะอ่ะนี่ดูนะคะ <gasps> มันเป็นซอเบต์นะทุกคนอ่ะชิม อืมอืมรสแน่นมากเข้มข้นมากเหมือนน้ำส้มตำ <laughs> เฮ้ยแต่อร่อยอ่ะมันมีความแบบสดชื่นเย็นๆดีต้องกินกับนี่เลย ข้าวโพด อันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นตำไทยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่กินปลาร้ากินได้นะคะแต่ว่าคนที่กินปลาร้าก็เอาปลาร้ามาจากบ้านเองได้นะคะ <laughs> อืม คุณผู้ชมพอรวมกับน้องข้าวโพดอ่ะมันมีความแบบตำข้าวโพดอันนี้จริงโอ้โห สุดยอดพี่ปูสุดยอดเก่งเลยค่ะอันนี้แบบคิดได้ยังไงเนี่ยทำเอาส้มตำมาเป็นไอศครีมเดี๋ยวเราลองชิมประกอบไหมอ่ะลองดู นี่นะคะพร้อมนะคะทุกคน อืมได้ยินเสียงปะ อืม มีความแบบกรอบหอมข้าวโพดแล้วก็ส้มตำคือเข้มข้นแล้วก็มีความเผ็ดด้วยเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากนะคนไม่กินเผ็ดมากกินได้คือในตัวเบสไอศครีมส้มตำเนี้ยมันมีทั้งถั่วกุ้งแห้งแล้วก็รสชาติแบบน้ำส้มตำคือมันเต็มมากจริงๆอ่ะต้องกินทั้งแบบข้าวโพดประกอบของเขาอ่ะมันถึงจะแบบ เนี่ยเหรอ เอามาสิโหขนาดนี้แล้วท้าอะไรทำหมดนะครับ โอ้โหสุดปังครับมาลองครับทุกคนหนึ่งสองสาม อืม อืม สิ่งที่มันต่างจากไปกินแบบตำข้าวโพดหรือว่าส้มตำร้านปกตินะหนึ่งเลยคือ มันเย็นแล้วมันสดชื่นกว่ามากๆ อันนี้ไม่ได้อวยเกินนะ แต่มาอร่อยจริง อยากให้มาลองมากเลยอ่ะ คือมันหมดมีนาคมนี้ทุกคนหนึ่งอาทิตย์สุดท้ายที่คุณผู้ชมสามารถมาลองชิมกันได้นะคะ ที่ร้านจริงๆกับเมนูไอศครีม แต่ว่าคือเขาก็จะเปลี่ยนทุกเดือนนะ เดือนหน้าก็ต้องติดตามดูว่าจะเป็นรสชาติอะไร แต่เดือนนี้คือปังมากไอศครีม เดือนหน้าเป็นอะไรคะพี่ปู ยังยังไม่ได้คิด ออนเห็นมันมีเดือนที่แล้วมีนี่แหละ Hoegaarden Rosé ใช่ไหมคะ
เป็นวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ คือแต่ละเดือนอะรสชาติแบบ Special of the Month ก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีแค่ไอศครีมคาวอย่างนี้นะ เดือนหน้าอาจจะเป็นรสชาติหวานหรือคาวก็ได้ ซึ่งตอนนี้พี่ปูก็บอกว่ายังไม่ได้คิดนะคะ ก็คือใครที่อยากรู้ว่าคือรสอะไรไปติดตามหน้าเพจเขาจะอัปเดตต้นเดือนนะคะ นี้เมื่อกี้กินของคาวไปแล้ว อันนี้มากินด้านของหวานบ้างนะคะ เครื่องดื่มค่ะทุกคน อันนี้เป็น float ไอศครีมนะคะ วานิลาไอศครีมกับ root beer float ค่ะ
ยื่นมาสิ
ลองดูนี่
ยื่นมาสิ
อันนี้ค่ะ ชนเชียร์
เป็นไง root beer ไหม
อืม root beer เลยอ่ะมันคือ
เออพี่
root beer มันคือ root beer <laughs> มันคือ root beer อ่ะเราชิมไอศครีม นี่อุ้ยแต่มันมีความแบบเกล็ด root beer ติดมาที่ไอศครีมวานิลาของเรา อืมเฮ้ยมันเข้ากันจริง เฮ้ย อันนี้ดีมาก คือ root beer มันจะมีความซ่าๆใช่ไหมทุกคน แล้วก็แบบอาจจะไม่ได้หวานมาก แต่พอมันมีรสชาติของไอศครีมวานิลาเข้าไป มันทำให้มันหอมอ่ะ มันนวลๆขึ้นอ่ะ กับรสชาติของ root beer นะคะ อืม เรามาชิมของหวานบ้างนะคะ วันนี้สั่งเป็นเขาเรียกว่า recommend ของทางร้านเหมือนกันนะ แล้วก็ popular คือคนสั่งเยอะเหมือนกัน ก็คือรสบลูเบอรี่อะไรนะ อะไรนะ <laughs> เอาไปถามดีกว่าเพื่อความชัวร์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนดีกว่า นี่เราจะให้ดูว่าคืออะไรปะ คือความแบบทุกคน เขาเรียกว่า ผลของบลูเบอรี่อ่ะ คือเขาจัดเต็มแน่นๆมัน
ให้กินแล้วให้ทายว่ามันคืออะไร
อ่ะ เดี๋ยวทาน
บลูเบอรี่โยเกิร์ตหรือบลูเบอรี่พาย
ได้ หืมชัดเจนโยเกิร์ต
โอเค
กลิ่นโยเกิร์ตแบบชัดมากอืม
เก่งนะเนี่ย
โอ้โหเรามาทำ Terrace เรามาอยู่กับอาหารมาตั้งแต่เกิด อันเนี้ยเสียดายแล้วก็เสียใจที่สุดเลย พอเข้ามาไม่ทันสปีเชฟ ถ้างานนะ ไม่ใช่แค่ผู้แข่งขันเป็นกรรมการแล้ว เป็นกรรมการแล้ว นั่งข้างครูอุ๋มอะ
เกิดมาเพื่อฆ่าโอ้โห
มา เฮ้ยทุกคนโหไม่ได้รีวิวรสนี้เลยเนี่ย จะบอกว่ารสนี้นะคะ คนที่เป็นสายชอบโยเกิร์ตแล้วก็ชอบบลูเบอร์รี่ คือมันได้เลยอะมันลงตัวเพราะว่าโยเกิร์ตกับบลูเบอร์รี่แท้ๆ คือรสชาติมันใช่ มันตรงเป้าอ่ะ คือมันมีความแบบรสของโยเกิร์ตกับบลูเบอร์รี่แท้ๆเลยอ่ะ คือได้รสชาติหวานโดดอะน้อยมาก สรุปคืออร่อยทุกรสที่สั่งมาวันนี้ เยี่ยมค่ะสำหรับร้าน JING JING ICE CREAM BAR เฮ้ยร้านมันรสมันดีมากเลยอะ อ่ะอร่อยทุกแบบเลยอยากให้ทุกคนลองมาชิมกันจริงๆนะคะ ที่ JING JING ICE CREAM BAR นะคะ แล้วก็ Special the Month นะอยากให้ลองมากๆนะ เอาว่าพี่เขาก็คือเหมือนตั้งใจเลือกจริงๆอะว่าแบบจะเอาเมนูอะไรอ๋อแล้วก็เมื่อกี้พี่เขาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงเลือกเมนูนี้รู้ไหมทุกคน เพราะว่าทุกคนได้ข่าวแล้วว่าแบบเรื่องสมุทรสาครเนาะว่าแบบเออมันมีโควิดคนติดเยอะต่างๆทำให้แม่ค้าพ่อขายนะคะ ที่เขาทำการค้าขายที่สมุทรสาครอะลำบากเขาก็เลยทำ collaborate กันเพื่อเหมือนช่วยเหลือกันนะทุกคนเข้าใจไหมก็เลยทำเอาปลากรอบหรือว่าปลาหมึกเส้นที่อยู่ใน Special the Month ของ March นี้นะคะ เอามาร่วมกันนะคะ แล้วก็ทำเมนูเป็นส้มตำขึ้นมานะคะ เอาจริงๆนะ มันก็มีหลายธุรกิจที่ยังต้องการได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็กำลังลำบากของทุกคนอยากให้ทุกคนเล็งเห็นในจุดนี้นะคะเฮ้ยสาระมีอยู่จริง ใครมากินรสไหนโชคดีมากินรสไหนก็ลองดูแต่ออนบอกเลย confirm ว่าอร่อยทุกรสเลยค่ะทุกคน แล้วก็อยากให้ออนนะคะ พาไปกินร้านไหนใน Terrace นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ WorkpointTODAY Play วันนี้ออนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย